อันนี้หนูจะมาอ่านภาษาอังกฤษนะคะ
การบ้านเหรอคะ
ค่ะ
เยอะไหมคะ
เยอะมากเลยค่ะ
<laughs> โอเคเสร็จแล้วใช่ไหม
ค่ะ
โอเคอ่ะ
เริ่มจากคำนี้ก่อนเลยนะคะ
ค่ะ
เลข7ภาษาอังกฤษ seven แล้วก็ต่อไปก็เลข4นะคะ four
อ่านไปเลยก็ได้ลูกอ่านภาษาอังกฤษไปเลยค่ะ
10 5 6 3 1 8 2 9
โอเคหน้าถัดไปค่ะ
ต่อไปเลยนะคะเป็นตัวเลขเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
14 แล้วก็ 20 60 ใช่ไหม
16.
16อ๋อ 15 ใช่ไหมคะ ก็ 70
ลงท้าย t ก็คือเป็น20 30 40
อ๋อ
ค่ะ นอกนั้นเป็น teen หมดค่ะ
ค่ะ ก็ 11 12 13 13เหรอ 13
13
13 19
19
19 18
Yeah.
หน้าต่อไปนี้นะคะ
ต่อไปเป็นอะไรคะ โยงเส้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเค
มอ
P
พี
P อะไร
พีพี
P pot
พอด
P pot หม้อ ต่อไป
มอ ต่อไปคำนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะแม่เนี่ย
จาค่ะ
จา
ค่ะ มันเป็นเหมือนเหยือกเป็นโหลค่ะ เป็นโถค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
จาจับเจือกเหรอ
เออ ใช่ อันนี้มันจา
ริงแหวน
ค่ะ
แล้วก็ แฮมหรืออะไร
แจม
แจม
ค่ะ
แยมขนมปัง
ค่ะ
แม่อันนี้เรียกว่า